โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวพัดลม MIRA นะครับ ตัวนี้ โอเค เป็นตัว ขนาดกระทัดรัด ตัวไม่ใหญ่นะฮะ อ่ากำลังดีเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่นนะฮะ เดี๋ยวดูเลยรุ่นอะไร เป็นรุ่น M ขีดยี่สิบแปด นะครับ เป็นใบพัดขนาด แปด นิ้ว เข้าใจว่าน่าจะเป็นใบพัดนะ นี่มันบอกว่าขนาด แปด นิ้ว เป็นใช้ไฟบ้านนะฮะ ใช้ไฟบ้านธรรมดาทั่วไป คือตัวนี้ นะฮะ นะสายไฟแบบนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้มาเนี่ย ผมว่ามันแข็งแรงมาก อึดมากนะครับ ใช้มาประมาณนี่ก็สี่ สี่ปีได้แล้วฮะตัวนี้ ก็ก็ยังใช้อยู่ทุกวันครับ ผมเปิดทุกวันนะ เปิดใช้ทุกวันเลย โอเค ผมมาดูการเปิดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือตัวใบพัดเนี่ย เราถอดออกมาล้างไม่ได้นะครับ เราต้องเช็ด เช็ดอยู่ข้างในนะ เพราะว่า มันมันล็อกอยู่ฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด เปิดตะแกรงออกมาก่อนนะฮะ ที่การเปิดตะแกรงเนี่ย ก็แค่เนี่ย แค่ยก เนี่ยใช้นิ้วโป้งดันขึ้นเท่านี้เอง ดันขึ้นนิดนึง ง้างออกนะ เห็นไหมฮะ ขวาด้านนี้ก็เหมือนกัน ยกขึ้นนิดเดียว ง้างออกเนี่ยฮะ หลุดออกมาแล้ว มันมีตัวล็อกอยู่นิดเดียวเองครับ ข้างล่างก็เหมือนกัน มันล็อกอยู่สี่มุมฮะ โอเคนี่ฮะ ใบพัดจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันมันมันไม่มีตัวถอดนะ ผมก็เลยถอดไม่ได้นะครับ คือวิธีการ แต่ว่าตัวนี้ใบพัดเป็นพลาสติก หนาอยู่นะ วิธีการผมก็คือก็จะใช้ผ้าเช็ดลงไปเลยนะฮะ ตอนทำความสะอาดเนี่ย เช็ดเช็ดเช็ดเนี่ย เช็ดเช็ดเพราะมันถอดไม่ได้ฮะ เช็ดเสร็จแล้วก็ประกอบกลับ ประกอบกลับตามเดิมนะครับ ตอนประกอบก็ไม่มีอะไร ก็ ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ เนี่ยขยับเนี่ยกดกดเข้าไปนิดนึงมันก็เข้าเข้าล็อกแล้วฮะเนี่ยป๊อกป๊อกเรียบร้อยแล้ว อ่านี่ด้านหลังเครื่องนะฮะ อ่า ตัวไม่ใหญ่ฮะ ก็ดูมือผมดิ ตัวเท่านี้ นิดเดียว นะครับ แล้วก็อ่าข้อดีของมันนะ อีกเรื่องนึงที่ผมประทับใจมากก็คือ นอกจากมันอึดถึกทนแล้วเนี่ย เสียงมันเสียงมันไม่ดังมากครับ ผมเปิดตอนนอนเนี่ย แต่แรงลมมันเทียบกับแรงลมนะ แรงลมขนาดนี้เสียงมันผมว่าไม่ค่อยดัง ผมใช้งานอยู่ทุกวัน ผมว่าแล้วลมเวลากลางคืนเปิดนอนสบาย เพราะว่าลมมันไม่ได้แรงเหมือนกับพัดลมตัวใหญ่ มันเหมือนกับมีลมมาตีหน้าเบาๆอย่างเงี้ยฮะ ผมว่าโอเคเลยฮะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับ มันมีทั้งหมดสามระดับนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะฮะ หนึ่ง ศูนย์ก็คือปิดนะฮะ หนึ่งก็คือระดับที่หนึ่ง ความแรงลมระดับที่หนึ่ง สองคือความแรงลมระดับที่สองนะครับ อ่ามา เบอร์หนึ่ง โอเค ครับ มาแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว อ่า นะฮะ อ่าเย็นเลยแหละ มันส่งลมไปได้ไกลเลยแหละ นะครับค่อนข้างไกลเลยฮะ อันนี้แค่เบอร์หนึ่งนะถ้าเบอร์สอง อ่าเบอร์สองก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ นี้เรามาดูว่าปรับอะไรได้มั่งนะครับอ่าผมจะปรับสายนะฮะปรับสายก็กดลง อ่าอันนี้ก็จะปรับสายนะครับ อ่าผม อ่านี่คือการปรับสายนะครับ อ่าถ้าจะหยุดสายก็กดขึ้นดึงขึ้นก็เหมือนพัดลมทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วมันปรับระดับได้นะฮะ ตอนนี้คือเป็นระดับตรงนะฮะ ผมปรับก้มลงนะฮะ ก้มลงได้สองกิก นะครับ ผมเอาขึ้นก่อน แล้วก็เงยหน้า อ่านะครับ ก้มลงแล้วก็ยังหมุนได้อยู่นะ อ่าก็หมุนไปหมุนมาได้ โอเคนะครับ ผมจะมุมเงยนะ มุมเงย อ่า แล้วกดหมุนนะฮะ อ่า ข้างหน้าถ้าก้มก็คือก้มประมาณนี้ นะครับก้มอยู่ประมาณนี้ถ้าเงยก็เงยประมาณนี้ อ่าเงยประมาณนี้ ส่วนหน้าก็เป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ฮะ อ่านี่เครื่องวัดไฟนะครับ อ่า ตอนนี้มันใช้เบอร์สองอยู่นะฮะ กำลังไฟของเบอร์สอง ผมใช้อยู่ที่สิบสอง วัตต์ ตอนนี้ผมใช้เบอร์สอง กินไฟ ศูนย์ เครื่อง โอเค ตัดไฟเรียบร้อยลงมาศูนย์วัตต์ ครับขอบคุณครับ